สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะในวันสงกรานต์หรือแค่เฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้นแต่อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะเออจริงๆสงกรานต์ปุ๊บก็จะเป็นวันครอบครัวใช่ไหมจริงๆก็อยากจะให้ทุกๆวันเป็นวันครอบครัวหากอยากให้ทุกๆวันทุกคนได้ใช้กิจกรรมได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนในครอบครัวคนรอบข้างเพื่อนหรือว่าคนรักนั่นแหละอยากจะหากิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆทำด้วยกันมีเวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบ้างในบางโอกาส หรือว่าบางทีแบบเราก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวบางคนอะไรเงี้ยแบบแยกไปทำงานที่อื่นก็แบบอ่ะใช้ช่วงเวลาที่เราสะดวกที่เราแบบว่างอะไรอย่างงี้ก็แบบพยายามจะหากิจกรรมทำกับคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าการได้อยู่กับคนที่เรารักได้ทำนู่นทำนี่ด้วยกันเป็นเวลาที่แบบพิเศษมากๆจริงๆยังไงก็ happy สงกรานต์ Day ทุกคนนะคะ ไปไหนก็เดินทางปลอดภัยกันทุกคนเลยนะจ๊ะอ่ะมาวันนี้ไลฟ์ของเรานะคะ มาชวนทุกคนไปรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ daddy ของพวกเรานะคะนั่นก็คือพี่ Mew Suppasit นั่นเองตอนนี้ก็คือกดบล็อกช่องดิฉันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ save ImpendChannel ด้วยนะคะทุกคนอ่ะวันนี้พี่มิวก็เลยมาไลฟ์นะคะ IG คุยกับแฟนๆนะคะ ทุกคนหุยคือแบบเห็นมาแล้วแล้วก็คือแบบโอ้ว้าวนี่คือเออชายหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีจริงๆหรอโอ้ยทุกคนหน้าใสหน้าเด็กมากกิ้งอ่ะวันนี้กิ้งเลยบอกนะอ่ะมาไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปชมความแบบหน้าเด็กหน้าใสของพี่มิววันนี้เลยดีกว่าแบบ หัวใจมันตุ้มๆต่อมๆไงก็ไม่รู้นะอ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วหรือใครที่ดูแล้ว มาดูกันอีกสักรอบทีเพราะว่าความหล่อเนี่ยมันดูรอบเดียวไม่ได้จริงไปเลยจ้าแล้วดูดิเอา
อุ้ยฟิลเตอร์อะไรเนี่ยน่ากลัวที่สุด
<laughs>
นี่น่ากลัวจังจึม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 จ
แล้วแบบหน้าสด
ึมไหนดีอ่ะ
ผมไม่เซ็ตนี่คือแบบ number one
นี่ไหม นี่ไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยดูทำหน้าแล้ว
จริงมีขนตาด้วยอะเมื่อกี้เนี้ยล่าสุด
<laughs>
ฮะ
จัปเปอร์
อยู่กับชอปเปอร์ครับ
จัป เปอร์มานี่เลยลูก
ว่าชอปเปอร์คือขนแหว่งๆนิดนึงนะ
ไอหมี
เจ้าอะไรเจ้าอะไรชอปเปอร์เจ้าอะไรอุ้ยอุ้ยหาอะไรหาอะไร
<laughs> เห่าใครลูก
ฟันหล่อด้วยชอปเปอร์อุ้ย
<laughs>
เห็นหน้าตัวเองปะนี่หน้าใครอะหน้าใครอะ
อย่าบอกนะ
หลบกล้องด้วย
อย่าบอกว่าเห่าน้องคนนั้นหรือเปล่า
หลบกล้องด้วย จะเอาอะไรจะเอาอะไร
<laughs>
อู้อู้ หน้ายักษ์น่ารักเหรอครับ ผมผมก็คือเหมือนข้างหน้ามันแหว่งไป
เหว่ง
อะ จะเอาอะไร
อ๋อชอบจังอ่ะ เวลาชอปเปอร์เขี่ยมือน่ารัก
ไม่ได้ไปเที่ยวหรอหยุดวันเดียวครับ <laughs> มีเวลาหยุดวันเดียวก็เลยมาหาชอปเปอร์ เป็น New Year สวัสดี โรชอปเปอร์น่ารัก
<laughs>
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคน เงี้ยเงี้ย ชอปเปอร์ฟันหล่อใช่ไหม
เห่าใครเห่ากัฟเหรอ
ฟันหล่อเหรอ โอ้ยเห่าใครอยู่นั่นน่ะ ชอปเปอร์คือแบบจะชอบแบบ acting acting เฝ้าบ้าน ฮะ acting เฝ้าบ้านเหรอ
ชอปเปอร์เจอแมวเหรอ
สวัสดีครับทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย ใครหอมหอมใครหอมหอม
ใครหอมหมอง คำพูดคำจาเนอะน่ารักอ่ะ
ชอปเปอร์เสียงดีทักทาย <laughs> How old is Chopper? Guess. How old is he? How old is he? อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะเท่าไหร่แล้ว อุ้ย
โอ้ย
อยู่ตรงนี้ก่อน
เสียงดีจังเลยนะเราเนี่ย
อ่า น้องหอบน้องหอบ อู้อู้อู้รู้แล้วรู้แล้วมามามา พันนี้คือเวลาตื่นเต้นเราชอบหอบนะ
ตื่นเต้นอะไรอยากเจอแมวอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง <laughs> เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเองครับ แล้วก็ มีเวลา เนี่ยพักผ่อนหนึ่งวัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปถ่ายต่อแล้ว นี่ชอปเปอร์นะครับ สำหรับใครไม่รู้จัก His name is Chopper อ่ะอ่ะเจ้าอะไรรู้แล้วรู้แล้ว
ฉันก็คือจะ
ก็เจอทุกวันจะเห่าเขาทำไมเนี่ย น้องก็ เห่าพี่แม่บ้านอยู่จะ acting ทำไมเจอเขาทุกวันไม่ใช่หรอ เขาก็อยู่ด้วยทุกวันไม่ใช่หรอ
นั่นนั่น แม่บ้านจริงเปล่า
อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว เอาอะไรเอาอะไร รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ก็คือกัฟก็ไปบ้านทุกวันใช่ไหม
อาจจะลงมาไหม ลงมาเอาลงมาลงมาเอง
ฉันสะดวกแบบนี้
มาลงมาตรงนี้ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 
โอ้
ตุ๊ด
ยกระโดดน่ารักเชียว
ไปไหนไม่ได้
<laughs> โดนขัง
ไปไหนไม่ได้แล้ว
<laughs>
ไปไหนไม่ได้แล้ว ติดอยู่ในปาก
แกล้งน้อง
ชอปเปอร์ทำไมอ่อนขนาดนี้เนี่ย
<laughs> เวลน้อยไปหน่อย
โอ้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 
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
เนี่ยลองแบบเราออกจากที่นี่ให้ได้สิ
ฟูฟู อย่าแกล้งน้อง
ออกจากที่นี่ให้ได้สิ <laughs> ชอปเปอร์เสียงกังวานมาก น้องโปรเจกต์เสียงครับ ไป release ชอปเปอร์ ตุ๊ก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 
<laughs>
น้องไปทำหน้าที่
ไปเห่าต่อ
อ่ะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาแล้วกัน <laughs> ไปดูอะไรก็ไม่รู้ครับหน้าบ้าน นี่เราได้เวลาพักผ่อน เงี้ย เป็นยังไงกันบ้างครับวันสงกรานต์
เงี้เงี้เงี้
ได้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า
เที่ยวบ้านพี่มิวได้ปะ
สวัสดีครับพี่มิว สวัสดีครับ เสียงขำคือ number one ตุ้ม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  ตุ้ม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 
แล้วคือหน้าเด็กมากอะทำไมวะเกิดอะไรขึ้น
เหงาเหรอ อันนี้คืออะไร อันนี้ปุ่มอะไร มันไม่ได้ไลฟ์นานงงไปแล้วนะ อยู่แต่บ้านค่ะ พักผ่อนอยู่บ้านนะ <laughs> เกลียดได้ไหม พี่มิวอ่านชื่อหนูหน่อย คนนี้คือเขาเป็น อินฟูแล้วนะครับตอนนี้ โอ้พี่ฟอร์ดสวัสดีครับ เที่ยวอยู่บ้านตัวเอง นี่ก็เที่ยวอยู่บ้านตัวเองเหมือนกัน
เดินไปเดินมาในบ้าน
ตอนแรกไป ออกกำลังกายมาครับ แล้วก็กลับมาพักผ่อนที่บ้าน หลังจากที่โดนซ้อมมาอย่างหนัก อย่างหน่วง
เมาส์หน่อยเมาส์หน่อย
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่ฟอร์ด มีความสุขมากๆนะครับ
แล้วดูดิหน้าเด็กมากอะทำไมวะ
อยากถ่ายซีรีส์ให้เสร็จแล้วนะ แต่ว่า
อยากดูแล้วเหมือนกัน
ยังเหลือคิวอีกเยอะมากเลยครับ รอติดตามนะครับทุกคน The Ocean Eyes เร็วๆนี้นะครับ หวังว่าจะถ่ายเสร็จไวๆ ก็คือหายไปต่างจังหวัดกับ
อืม
หลิวสองคน ทั้ง
<laughs>
เราสองคนก็หมดสภาพเมื่อวานเมาเรือ วันแรกรอดมาได้วันที่สองไม่รอดครับ กินยาไปสองเม็ด รอชมเลย
รอครับรอ
รอชมเลยครับ พักผ่อนเหมือนกันค่ะ อยู่ hospital หรอ หายไวๆนะครับผม อะไรนะ ถ้า อะไรเนี่ย อยากดูแล้วค่ะ Hi from Indonesia ถ้าเห็นคอมเมนต์นี้ให้แตะเส้นผมนี่เหรอตึ๊ดๆ
<laughs> คืออะไร
<laughs> Hi from Belgium Play a song ทุกคนฟัง
ตึ๊ด
Our Song แล้วหรือยัง เพลงประกอบละคร แต่ยังไม่มีในละครเลย รอก่อนแป๊บนึง คิดว่าน่าจะออนเร็วๆนี้
เดี๋ยวนะมันชื่อ Our Time ไม่ใช่เหรอ Our Song
ว่ายน้ำไม่เป็นต้องนั่งเรือ อะไรว่ายน้ำไม่ต้องนั่งเรือ
Our Time
อะไรเนี่ยงงไม่เข้าใจ
Our Time
<laughs> เป็นนุมันพูดอะไร
เอาเวอร์ทามไม่มิว
อ่าน้องเนปจูน เนปจูนก็คือไม่ได้เจอตั้งนานแล้ว เหมือนน้องไปเล่นซีรีส์วายใช่ไหม มาเฮาคิต้า Afternoon พี่มิวชอปเปอร์น่ารักดีค่ะ
น่ารักเนาะ
ตอนนี้ชอปเปอร์ไปปฏิบัติหน้าที่
ทำอะไรอ่ะ
เมาเรือไง เอาจริงตอนนี้คือพูดไปเรื่อยเลยจำไม่ได้แล้วพูดอะไรบ้าง <laughs>
<laughs> ร้องเพลงนะร้องเพลงร้องเพลง
แต่ช่วงนี้คือแบบ ช่วงนี้ก็คือ คนติดโควิดเยอะขึ้นมากๆเลยดูแลตัวเองดีๆนะครับ แผลเป็นยังไงบ้างคะ คือเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะ
เออ
แต่ความจริงก็แผลไม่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 ได้หนักหนาสาหัสอะไรครับผม อาจจะโชว์ไม่ได้ เพราะว่าเล่าเหตุการณ์ไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องในซีรีส์ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากครับ ใช่ สิบห้านี้มาเจอกันนะครับผม เดี๋ยวจะไปร้องเพลง แล้วก็ถ่ายซีรีส์ต่อ <laughs> Love You Sing โดเรมอน เราไปร้องโดเรมอนตอนไหน คนนกตะกี้กิน นายม แต่นายมจริง อากาศ อากาศที่ทะเลคือสุดยอดมากครับ ร้อนมากเลยครับ ซาลัม ซินเจ้า โอ้ยกำลังเรียนภาษาไทยอยู่หรอ สู้ๆนะครับ ภาษาไทยยากมากเลยครับ ผมยังพูดผิดบ่อยๆเลยครับ
<laughs> เป็นกำลังใจ
สงกรานต์เพลงสงกรานต์ร้องยังไงอะ เพลงวันสงกรานต์ร้องยังไงอะ
<laughs>
我爱你我爱你们
อืม มีอ้ายวอมา
วันสงกรานต์ แต่โบราณนับเป็นวันปีใหม่
<laughs> เพลงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่เคยได้ยินอันนี้
เหมือนจะไม่ค่อยมีใครไปเที่ยวไหนเลยใช่ไหมเนี่ย
อยู่บ้านดีสุดพี่พิว
สบายดีไหมสบายดีครับ
อืม
ครีมกันแดดต้องเข้าแล้ว หูคือผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สเปรย์กันแดดผมพ่นแบบ ทุกครึ่งชั่วโมงอ่ะ ยังเอาไม่อยู่เลยอ่ะ เหมือนคอหลังคอน่าจะดำมากๆเลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แต่แขนก็คือนี่
มันก็กร้าวใจอยู่นะ
แขนคนละสีหรือเปล่า เนี่ย ดูสิ
มองไม่เห็น
มือที่มันเลยเสื้อมาเนี่ย ดำกว่าแขนอีก แต่นี้มันมีฟิลเตอร์ไง มันก็เลย ยังมีความเนียนอยู่ ถ้าเห็นสภาพจริงก็อาจจะตกใจกับความ มองมองได้ มาเที่ยวภูเก็ตไหมคะไม่บอกหรอก น้องมิวสู้ชีวิตทำไมถึงสู้ชีวิตอ่ะ <laughs> แต่ชีวิตสู้กลับเงี้ยเหรอ แตะผมของคุณหน่อยเถอะ <laughs> ทำไมต้องให้แตะผมด้วย แต่อย่างนี้เหรอ จุดึง จุดึง โอ้มีคนกักตัวอยู่ hospital เยอะเลย ขอให้หายไวๆนะครับผม สู้ๆนะ ตอนของผมอะ เหมือนจะ ประมาณ วันที่สามวันที่สี่อะเหมือนตรวจไม่เจอละแต่ว่าก็อยู่ โรงพยาบาลถึงวันที่ห้าแล้วก็กักตัวอีก สามวันสี่วัน แล้วก็ ให้แน่ใจตรวจซ้ำๆว่าไม่ขึ้นแล้วก็ค่อยมาทำงาน สิบห้านี้รดน้ำดำหัวได้ไหม <laughs> ใครรดจะโกรธมาก
ไปจ้าไปรถกัน
ประเพณีน่าประเพณีนี้น่ากลัวอยู่นะ
เป็น daddy ไง daddy
พูดหนมจีนหนมจีนหน่อยหนมจีนหน่อยเหรอ
หนุ่มจิ้นหน่อยคืออะไร
หมิวกินอะไรถึงสวยขนาดนี้ <laughs> กินอะไรกินข้าวครับ <laughs> สวยด้วยเหรอครับผมว่าน่าจะเพราะฟิลเตอร์นะ
สวยค่ะ
ข้าวโพดอบเนย <laughs> ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
ข้าวโพดอบเนยเลยเลยเลย
ตอนแรกอ่านเป็นอะไรนะ ข้าวโพด
ข้าวโพดเออเออข้าวโพดเนย
ดอบเนย โรยเกลือ
<laughs> ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
ตอนนี้โทนเสียงเหมือนแบบ
อืม
เก็บพลังมาก วันนี้ไปออกกำลังกายเหนื่อยมากเลยครับ เอาจริงวันนี้มาพูดเล่นเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรทำเลย เอาชอปเปอร์ comeback แล้วอะหลังจากที่ไปโอ๊ย หลังจากที่ไปปฏิบัติภารกิจมา
เสียงนำมาเลย
หนูจะละลายแล้ว หนูจะละลายแล้ว I'm gonna melt I'm gonna melt
ใจผมสลายหาหมู
The weather at the sea was so so hot and many crews got a seasick few days ago, so it's really hard to shoot near the shore. อะไรอะจำนวนคู่และคี่ มีตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยจำนวนเท่าใด ถ้าหนึ่งถึงสิบอะไรหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าก็ห้าก็คือหารสองก็ได้ห้าสิบ
ฮะอันนี้คืออะไร อันนี้คือเขาพูดอะไรอ่ะ
Can you speak Chinese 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 我听不懂
<laughs>
What are you doing? I'm waiting for dinner.
ไปกินด้วยได้เปล่า
ทรงผมนี้หน้าเด็กขึ้นเยอะเลย แต่แหว่งอยู่นะครับ จะทำอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่คอนนะ
เป็นกิมมิกไง
Can I watch O E in Japan? Of course, of course.
จริงเหรอ
ชอปเปอร์มาเล่นด้วยกันปะ สู้ๆนะ for T D O E D E O เหรอ D O E สิครับ ชื่อ D O E นะครับ ไม่ใช่ D E O นะครับ ตอนนี้เหมือนจะหลับเลยอะ
พักผ่อนไหมพ่อ
เรียนเภสัชแต่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ พี่มิวว่าเราจะไปรอดไหมคะ
รู้สึก เริ่มไหลแล้ว
ไม่รู้เลยอะไม่เคยเรียนเภสัชอะต้องใช้อังกฤษเยอะไหม แต่ก็ไม่รู้นะ ก็ ก็ใช้เท่าที่ใช้แล้วกัน <laughs> ต้องรอดสิครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเรา lack of something ก็ไปฝึกเพิ่มนะครับ เตกิโร
ติกิโร
พูดว่าสวัสดีได้โปรด สวัสดีครับ ได้โปรด Hola
คืออะไรวะ สวัสดีครับ ได้ โปรด
Bemos dias ไม่ใช่แล้ว
อ่ะนอน
Good evening อะไรไม่รู้ Bemos dias คือ
นอน แล้ว
Good morning ใช่ไหม It's a good day, it's a good day. I do what I wanna do in the mood, yeah. กับชั่วโมงนี้ที่เป็นดังฝัน ช่วงที่มีฉันอยู่ข้างข้างเธอ สบตาคู่นี้ จับมือคู่นี้ไม่ปล่อยเลย ให้โลกใบนี้มีเราเท่านั้น ไม่ได้ต้องการสิ่งไหนอีกเลย
อืม
หนึ่งนาทีก็เหมือนเป็นนิรันดร์เพราะเธอ Yeah yeah
นะ
ไม่ต้องรู้พรุ่งนี้เป็นเช่นไร
มีท่อนนี้ด้วย
ไม่ต้องสนว่าโลกหมุนเช่นไร
<laughs> มีท่อนแรปด้วย
I feel your heart beating close to mine. มีแค่เรา till the end of time อีกสักนาฬิกาให้มันเดินช้าๆเก็บความสวยงามเอาไว้นานเท่านาน แล้วก็อะไรนะ หากพรุ่งนี้เป็นเช่นไรให้เธอรู้ว่ายังไง I'm still loving you.
เป็นเป็น new version
ฉันรู้แค่ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ได้มองตา แค่ฉันได้ใช้เวลา อยู่กับเธอตรงนี้เรื่อยไป ถ้ามีเวทมนต์ฉันคงจะตรึงเวลานี้ไว้
โอ้ย
ให้มันที่เธอ อยากอยู่แบบนี้ไปนานๆ
feel แฟนมากทุกคนยังจะร้องไห้
ชัปเปอร์ไม่ยอมเดินมาเลยนะ
มิวเป็นมาก มิวเป็นมากเวอร์
ชัปเปอร์ไปเฝ้าหน้าประตูอีกแล
มิวเป็นอะไรคันเหงือกเหรอหรือว่ายังไงเนี่ยฮะ
้ว พาทัวร์ดีกว่า เพิ่งทำ
เย่
อะไรนะ เพิ่งทำห้อง เก็บของเล่นแต่ว่ายังไม่เต็มนะครับ
เฮ้ยไหน
กำลัง นี่จะแดมจะแดมจะแดม นี่ น้องคนนี้ ที่เพิ่งมาใหม่มีเอวานเกเลียนด้วย นี่ ใครดู เรื่องนี้บ้างอยู่ไหนอยู่นี่ Arcane from แอล โอ แอล แต่มอตัวนี้สวยมากผมชอบมาก
ฉันไม่ได้ดูของเล่นนะฉันดูแบบดูในกระจก
ตัวเนี้ยตอนประกอบ สุดยอดมากเลยครับ หลังผมแทบหักเนี่ยเพราะว่าใหญ่มากแล้วก็หนักมาก มีน้อง คุกกี้มอนสเตอร์กับกิสโมแรบิท พันเปอร์เซ็นต์ กับชั่วโมงนี้ที่เป็นดังฝันมีน้องมอลลี่อยู่นี่ด้วย ช่วงที่มีฉันอยู่ข้างข้างเธอ
บ้านเขาซับซ้อนเนาะ
สุดท้ายคู่นี้
บ้านพี่มิวอ่ะต้องมีแผนที่แล้วแหละ
จำคู่นี้ไม่ ปล่อยเลย โอ้พี่ตุ๊กกี้สวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับพี่ตุ๊กกี้
เราจบแต่วันเกิด
มีความสุขมากๆนะครับหรือไว้เจอกันเร็วๆนี้นะครับผม นี่มีวันพีซด้วยนะ แต่ได้แต่ได้ให้ดูวันพีซ น้องหนักมากเลยน้องต้องไว้ที่พื้นก่อน มีใครชอบเล่นตัวนี้ไหม ดุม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 น้องลูฟี่
น่ารักเนาะความสุขเขาอ่ะ
ให้ให้ กับชั่วโมงนี้ที่เป็นดังฝัน ช่วงที่มีฉันอยู่ข้างข้างเธอ สุดท้ายคู่นี้ จะมาคู่นี้ไม่ปล่อยเลย โหรักนะครับพี่ตุ๊กกี้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม เป็นพิพิธภัณฑ์ของเล่นได้ เออน่าสนใจ
เออเปิดค่าเข้าชม
From Vietnam เดี๋ยวหลัง Our Time ก็จะมีอีกซิงเกิลหนึ่งนะครับ ที่เป็นโปรเจกต์ Global Collaboration ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า รอครับรอ
เดี๋ยวหลัง Our Time เดี๋ยวรอ Our Time ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมีแบบ
เอ็มวี
รอบโปรโมทอยู่
เดี๋ยวรอ เอ็ม วี Our Time ก่อน
ช่วงที่มีฉันข้างข้างเธอ <laughs> ชอบฟิลเตอร์นี้จังลองนี้ไหม อู้
โอ้โห
แปลงร่าง
คือ สภาพตอนเจอแดดประเทศไทย
เปิดพลัง
<laughs> เป็นคนฮอต
ฟิลเตอร์หัวร้อนเลย ข้างข้างเธอ ผมเห็นแบบ
อืม
อะไรนะเดี๋ยวหนูเข้ามาดูใหม่
แบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงจะไปแล้ว
แบบอะไร
วันนี้มา
ผมเห็นแบบคืออะไรคืออะไรต่อ
บอก Happy สงกรานต์ Day กับทุกทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ทุกๆคน
ครับผม
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปแล้ว
ครับ
เอฟเฟกต์สุดจริงเนาะอันนั้นเนาะ
พี่มิวแบบคันเหงือกทั้งไลฟ์คืออะไร
ความรู้สึกตอนโดนแดดประเทศไทย เราสามารถทำกับชอปเปอร์ได้หรือเปล่า
<laughs>
ขอลองได้ไหม ช่วงที่มีฉันข้างข้างเธอ ชอปเปอร์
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 ชอปเปอร์ไฟลุกไฟลุกแล้ว
ชอปเปอร์หัวร้อน ชอปเปอร์หัวร้อนเหรอ
ขอ medium rare นะพี่มิว <laughs>
ชอปเปอร์ไม่เล่นด้วยเลยชอปเปอร์จะไปไหน
กลายเป็นหมี่ย่าง
ชอปเปอร์หัวร้อนเหรอ อืมอืมอืม
<laughs> ไฟไฟลุกจมูก
ชอปเปอร์เดือดอยู่นะไหนลองอันอื่นสิ โอ้อันนี้ชอปเปอร์ฟุงฟิง
เฮ้ยทำไมเสียงมันมันก้องก้องอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ ชอปเปอร์ดูเปล่งประกาย
เหมือนมันพูดอยู่ข้างหู
นี่อะไรอ่ะ ชอปเปอร์ อี ดี เอ็ม
<laughs> เออเนี่ยเนี่ย
อะไรใช่ทำไง
เนี่ยชอบเวลาชอปเปอร์เขี่ยมือมากเลยน่ารักอ่ะ
นี่ <laughs> ชอปเปอร์ฟันหล่อไม่ใช่เอฟเฟกต์อันนี้ของจริง หืมหืมหืม
<laughs>
แค่น่ารักน่ารัก
ไปน่ารักน่ารัก
ไม่เล่นด้วยแล้วเฮ้ยคนติดต่อ
เออ <laughs>
ชอปเปอร์คือแบบข้างหน้านี่นะครับข้างหน้าดูฟูๆหรือว่าข้างหลังตอนนี้ก็คือแบบเป็น เหมือนแบบขนไม่ขึ้นนะ ต้อง
แล้ว คนหายไปไหนแล้วลูก
ครึ่งตัวถ่ายครึ่งตัว ถ่ายครึ่งตัวก่อนถ้าอย่างนี้ก็ดูหูลอมแลม
เอ็นด
นี่ แค่นี้ น่ารัก โอ้พี่จิ๊บสวัสดีครับพี่จิ๊บเจอกันเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณพี่จิ๊บมากเลยครับที่ทำให้
แล้วทำไมนิ่งจังอะ
ผมได้ตัว secret <laughs>
แล้วเมื่อกี้ต้นไม้คือเห่า
งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน
<laughs> เห่าเอาไปดาวตาย ว้า
เดี๋ยวว่างๆจะมาไลฟ์คุยกันใหม่นะครับ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ถ้า ใคร ติดโควิดอยู่ขอให้หายไวๆนะครับ แล้วก็ พักผ่อนกันเยอะๆนะครับ เจอกันสิบห้านี้นะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย พ่อหนุ่มคนฮอตหน้าใสเอ้ยน่ารัก น่ารักอะวันสบายๆของคุณเขานะคะจริงๆก็เป็นวันวันพักผ่อนหนึ่งวันที่หายากมากๆสำหรับพี่มิวใช่ไหมโอ้ก่อนหน้านี้ก็ไปถ่ายซีรีส์มาที่ภูเก็ตใช่ไหมเออนั่นแหละก็ ทรหดอดทนเลยทีเดียวนะคะดำน้ำบ้างอะไรบ้างเออก็เป็นกำลังใจกับพี่มิวแล้วกันนะคะสำหรับซีรีส์ The Ocean Eye นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจกับทีมนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนเลยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เราเชื่อว่ามันต้องออกมาดีมากๆแน่ๆแล้วก็น่าจะสมกับการรอคอยอย่างเนิ่นนานจริงๆนะจ๊ะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเพลงเพลงเพลง Our Time นะคะก็อย่าลืมติดตาม เอ็ม วี หรือว่าตอนนี้ก็สามารถไปรับฟังทางสตรีมมิ่งได้เลยนะจ๊ะแล้วก็อีกหนึ่งซิงเกิลใหม่กับเอ่อ Global Artist ใช่ไหมคะก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงซิทคอมด้วยน้องนนท์นะคะน้องนนท์น้องนนท์คนดีคนเดิมแล้วก็รวมไปถึงเอ่อละครต่างๆที่อาจจะตามมาในอนาคตหรือเปล่าแล้วก็งานอีเวนต์ถ่ายบงถ่ายแบบงานไลฟ์ต่างๆของพี่มิวไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะรวมไปถึงฝากให้กำลังใจฝากส่งความรักไปให้ถึงน้องกราฟด้วยนะคะทุกคนฝากน้องด้วยนะคะอยากให้สงกรานต์นี้หรือว่าทุกเทศกาลไหนๆหรือว่าวันหยุดวันว่างของทั้งสองคนนะได้มีเวลาเอ่อได้ใช้กิจกรรมได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับครอบครัวนะคะต่างๆแล้วก็หวังว่าจะได้พักผ่อนกันอย่างจริงๆจังๆบ้างสักทีนะคะสองคนนี้นะคะทำงานหนักมากๆจริงๆไงก็เป็นกำลังใจกับ MewGulf เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามดูกันมาหวังว่าสงกรานต์นี้จะมีความสุขแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะทุกคน Happy สงกรานต์ Day จ้า